เชียร์ ฑิฆัมพรเคลื่อนไหวหลังออกโหนกระแสลั่นเจ็บจ่ายจบหรือเปล่า ด้านคนบันเทิงพร้อมใจกันแห่คอมเมนต์เต็มไอจี กลายเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลหลังจากที่เมื่อวันที่ 3 มีนาคม ในรายการโหนกระแสของพิธีกรชื่อดังหนุ่มกรรชัยได้เชิญ2นายตำรวจ ซึ่งเป็นอดีตตำรวจและพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บังคับบัญชาการตำรวจนครบาล และพันตำรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิ์บุตร อดีตรองผู้บังคับการจเรตำรวจ รวมถึงเพื่อนดาราสาวแตงโมนิดาอย่างเชียร์ ฑิฆัมพรและแต๊งพงศกรมาร่วมพูดคุยไขปริศนาแตงโมตกเรือเสียชีวิตกลางแม่น้ำเจ้าพระยา โดยในรายการสาวเชียร์นั้นได้ตั้งคำถามเป็นข้อสงสัยเกี่ยวกับคดีของแตงโมในหลายเรื่อง ซึ่งช่วงท้ายของรายการเชียร์ถามกลับประชาชนคิดว่าอะไรรู้ไหมคะ กรณีแบบนี้เจ็บจ่ายจบหรือเปล่า ก่อนที่กรรชัยจะถามกลับว่าไม่ใช่เจอจ่ายจบใช่ไหม โดยเชียร์ย้ำว่าเจ็บจ่ายจบหรือเปล่า มันเลยเป็นคำถามของประชาชนรวมถึงความสงสัยของพวกเราทุกคน ทำเอาโลกโซเชียลแห่แชร์คลิปท้ายรายการโหนกระแสที่เชียร์ถามว่าเจ็บจ่ายจบหรือเปล่าสนั่น ล่าสุดเชียร์ ฑิฆัมพรก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมหลังจากออกรายการโหนกระแสด้วยการโพสต์ภาพของตัวเองพร้อมทั้งเขียนข้อความสั้นๆว่าก็แค่สงสัย ท่ามกลางคนวงการบันเทิงพร้อมใจกันเข้ามาคอมเมนต์เต็มใน IG ของสาวเชียร์อย่างเอมมี่กลิ่นประทุมคอมเมนต์ว่ารักน้องที่สุดด้านซีศิวัฒน์แสดงความคิดเห็นว่าสุดยอดมากๆน้องในขณะที่แท็กภรัณยูเผยว่าใจเธอมันได้ ส่วนเป้ยปานวาดนั้นคอมเมนต์เป็นอีโมจิปรบมือ รวมถึงเหล่าคนบันเทิงอีกจำนวนมากและบรรดาแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันแบบรัวๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ